บท แปด การทำลายล้างของสงคราม Booty แปดจุดหนึ่ง พวกเขาจะถามเจ้าเกี่ยวกับบรรดาทรัพย์สินเชลยจงกล่าวเถิด มุฮัมมัด ว่าบรรดาทรัพย์สินเชลยนั้นเป็นสิทธิ์ของอัลเลาะห์ และของรอซูลดังนั้นพวกท่านจงยำเกรงอัลเลาะห์เถิดและจงปรับปรุงความสัมพันธ์ระหว่างพวกท่านและจงเชื่อฟังอัลเลาะห์และรอซูลของพระองค์เถิดหากพวกท่านเป็นผู้ศรัทธา แปดจุดสอง แท้จริงบรรดาผู้ที่ศรัทธานั้นคือผู้ที่เมื่ออัลเลาะห์ถูกกล่าวขึ้นแล้วหัวใจของพวกเขาก็หวั่นเกรงและเมื่อบรรดาโองการของพระองค์ถูกอ่านแก่พวกเขาโองการเหล่านั้นก็เพิ่มพูนความศรัทธาแก่พวกเขาและแด่พระเจ้าของพวกเขานั้นพวกเขามอบหมายกัน แปดจุดสาม คือบรรดาผู้ที่ดำรงไว้ซึ่งการละหมาดและส่วนหนึ่งที่เราได้ให้เป็นปัจจัยยังชีพแก่พวกเขา พวกเขาก็บริจาค แปดจุดสี่ ชนเหล่านี้แหละพวกเขาคือผู้ศรัทธาอย่างแท้จริง โดยที่พวกเขาจะได้รับหลายชั้นนะพระเจ้าของพวกเขาและจะได้รับการอภัยโทษและปัจจัยยังชีพอันมากมาย แปดจุดห้า เช่นเดียวกับการที่พระเจ้าของเจ้าให้เจ้าออกไปจากบ้านของเจ้าเนื่องด้วยความจริงและแท้จริงกลุ่มหนึ่งจากบรรดาผู้ศรัทธานั้นรังเกียจ แปดจุดหก พวกเขาโต้เถียงกับเจ้าในความจริงหลังจากที่มันได้ประจักษ์ขึ้นประหนึ่งว่าพวกเขาถูกต้อนไปสู่ความตายโดยที่พวกเขากำลังมองดูกันอยู่ แปดจุดเจ็ด และจงรำลึกขณะที่อัลเลาะห์ได้ทรงสัญญาไว้แก่พวกเขา ซึ่งหนึ่งในสองกลุ่มว่ามันเป็นของพวกเจ้าและพวกเจ้าชอบที่จะให้กลุ่มที่ไม่มีกำลังอาวุธนั้นเป็นของพวกเจ้าแต่อัลเลาะห์ทรงต้องการให้ความจริงประจักษ์เป็นจริงขึ้นด้วยพจนาถของพระองค์และจะทรงตัดขาดซึ่งคนสุดท้ายของผู้ปฏิเสธศรัทธาทั้งหลาย แปดจุดแปด เพื่อพระองค์จะทรงให้สิ่งที่เป็นจริงได้ประจักษ์เป็นความจริง และให้สิ่งเท็จได้ประจักษ์เป็นสิ่งเท็จและแม้ว่าบรรดาผู้กระทำความผิดไม่พอใจก็ตาม แปดจุดเก้า จงรำลึกขณะที่พวกเจ้าขอความช่วยเหลือยามคับขันต่อพระเจ้าของพวกเจ้าแล้วพระองค์ก็ได้ทรงรับสนองแก่พวกเจ้าว่าแท้จริงข้าจะช่วยพวกเจ้าด้วยมลาอิกะหนึ่งพันตนโดยทยอยกันลงมา แปดจุดหนึ่งศูนย์ และอัลเลาะห์นั้นมิได้ทรงให้มันมีขึ้นนอกจากเป็นข่าวดีเท่านั้นและเพื่อว่าหัวใจของพวกเจ้าจะได้สงบขึ้นด้วยสิ่งนั้นและไม่มีการช่วยเหลือนอกจากที่มาจากที่อัลเลาะห์เท่านั้นแท้จริงอัลเลาะห์เป็นผู้ทรงเดชานุภาพผู้ทรงปรีชาญาณ แปดจุดหนึ่งหนึ่ง จงรำลึกขณะที่พระองค์ทรงให้มีการงีบหลับครอบงำพวกเจ้าด้วยความปลอดภัยจากพระองค์และทรงให้น้ำลงมาแก่พวกเจ้าจากฟากฟ้าเพื่อทรงชำระพวกเจ้าด้วยน้ำนั้นและทรงให้หมดไปจากพวกเจ้าด้วยความโสมมของชัยฏอนและเพื่อที่จะทรงผูกหัวใจของพวกเจ้าและทรงให้เท้ามั่นคงด้วยน้ำนั้น แปดจุดหนึ่งสอง จงรำลึกขณะที่พระเจ้าของพวกเจ้าประทานโองการแก่มลาอิกะว่าแท้จริงข้านั้นร่วมอยู่กับพวกเจ้าด้วยดังนั้นพวกเจ้าจงทำให้บรรดาผู้ศรัทธามั่นคงเถิดข้าจะโยนความกลัวเข้าไปในหัวใจของบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาแล้วพวกเจ้าจงฟันลงบนก้านคอและจงฟันทุกๆส่วนปลายของนิ้วมือจากพวกเขา แปดจุดหนึ่งสาม นั่นก็เพราะว่าพวกเขาฝ่าฝืนและต่อต้านอัลเลาะห์และรอซูลของพระองค์และผู้ใดฝ่าฝืนและต่อต้านอัลเลาะห์และรอซูลของพระองค์แล้วแท้จริงอัลเลาะห์นั้นเป็นผู้ทรงรุนแรงในการลงโทษ แปดจุดหนึ่งสี่ นั่นแหละพวกเจ้าจงลิ้มรสมันเถิดและแท้จริงสำหรับบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธานั้นคือการลงโทษแห่งไฟนรก แปดจุดหนึ่งห้า บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายเมื่อพวกเจ้าพบบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาเคลื่อนมาพวกเจ้าจงอย่าหันหลังหนีพวกเขา แปดจุดหนึ่งหก และใครที่หันหลังของเขาหนีพวกเขาในวันนั้นยกเว้นผู้ที่เปลี่ยนที่ทำการสู้รบหรือผู้ที่ไปร่วมกับอีกกลุ่มหนึ่งเท่านั้นแน่นอนเขาย่อมนำความกริ้วโกรธจากอัลเลาะห์กลับไปและที่อยู่ของเขานั้นคือยะฮันนัมและเป็นที่กลับไปที่เลวร้าย แปดจุดหนึ่งเจ็ด พวกเจ้ามิได้ฆ่าพวกเขาแต่ทว่าอัลเลาะห์ต่างหากที่ทรงฆ่าพวกเขาและเจ้ามิได้ขว้างดอกขณะที่เจ้าขว้างแต่ทว่าอัลเลาะห์ต่างหากที่ขว้างและเพื่อว่าพระองค์จะทรงทดสอบบรรดาผู้ศรัทธาอย่างดีงามจากพระองค์แท้จริงอัลเลาะห์นั้นทรงได้ยินทรงรอบรู้ แปดจุดหนึ่งแปด นั่นแหละและแท้จริงอัลเลาะห์นั้นคือผู้ทำให้อ่อนแอซึ่งกลอุบายของผู้ปฏิเสธศรัทธาทั้งหลาย แปดจุดหนึ่งเก้า หากพวกเจ้าขอให้มีการชี้ขาดแน่นอนการชี้ขาดนั้นก็ได้มายังพวกเจ้าแล้วและถ้าหากพวกเจ้าหยุดยั้งมันก็เป็นการดีแก่พวกเจ้าและหากพวกเจ้ากลับทำการรุกรานอีกเราก็จะกลับช่วยเหลือให้พวกเจ้าแพ้อีกพรรคพวกของเจ้านั้นไม่สามารถที่จะอำนวยประโยชน์อย่างใดให้แก่พวกเจ้าได้เลยและแม้ว่าพวกเขาจะมากมายก็ตามและแท้จริงอัลเลาะห์นั้นอยู่ร่วมกับผู้ศรัทธาทั้งหลาย แปดจุดสองศูนย์ บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายจงเชื่อฟังอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์เถิดและจงอย่าได้ผินหลังให้แก่เขาขณะที่พวกเจ้าฝังกันอยู่ แปดจุดสองหนึ่ง และพวกเจ้าอย่าเป็นเช่นบรรดาผู้ที่กล่าวว่าพวกเราได้ยินแล้ว ในขณะเดียวกับพวกเขาหาได้ยินไม่ แปดจุดสองสอง แท้จริงสัตว์ที่ชั่วร้ายยิ่งนะอัลลอฮ์ นั้นคือผู้ที่หูหนวกที่เป็นใบ้ซึ่งเป็นผู้ที่ไม่ใช้ปัญญา แปดจุดสองสาม และหากอัลลอฮ์ทรงรู้ว่าในตัวพวกเขานั้นมีความดีแน่นอนก็จะทรงให้พวกเขาได้ยินและหากพระองค์ทรงให้พวกเขาได้ยินแล้วแน่นอนพวกเขาก็ผินหลังให้โดยที่พวกเขาเป็นผู้ผินหลังให้อยู่แล้ว แปดจุดสองสี่ บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายจงตอบรับอัลลอฮ์และรอซูลเถิดเมื่อเขาได้เชิญชวนพวกเจ้าสู่สิ่งที่ทำให้พวกเจ้ามีชีวิตชีวาขึ้นและพึงรู้เถิดว่าแท้จริงอัลลอฮ์นั้นจะทรงกั้นระหว่างบุคคลกับหัวใจของเขาและแท้จริงยังพระองค์นั้นพวกเจ้าจะถูกนำกลับไปชุมนุม แปดจุดสองห้า และพวกเจ้าจงระวังการลงโทษซึ่งมันจะไม่ประสบกับบรรดาผู้อธรรมในหมู่พวกเจ้าโดยเฉพาะเท่านั้นและพึงรู้เถิดว่าแท้จริงอัลเลาะห์นั้นเป็นผู้รุนแรงในการลงโทษ แปดจุดสองหก และพวกเจ้าจงรำลึกขณะที่พวกเจ้ามีจำนวนน้อยซึ่งเป็นผู้อ่อนแอในแผ่นดินโดยที่พวกเจ้ากลัวว่าผู้คนจะโฉบเฉี่ยวพวกเจ้าไปแล้วพระองค์ได้ทรงโปรดให้พวกเจ้ามีที่พักพิงและได้ทรงสนับสนุนพวกเจ้าด้วยการช่วยเหลือของพระองค์และได้ทรงประทานปัจจัยยังชีพแก่พวกเจ้าจากสิ่งที่ดีๆทั้งหลายเพื่อว่าพวกเจ้าจะได้ขอบคุณ แปดจุดสองเจ็ด บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายจงอย่าทุจริตต่ออัลเลาะห์และรอซูลและจงอย่าทุจริตต่อบรรดาของฝากของพวกเจ้าโดยที่พวกเจ้ารู้กันอยู่ แปดจุดสองแปด และพึงรู้เถิดว่าแท้จริงทรัพย์สินของพวกเจ้าและลูกๆของพวกเจ้านั้นเป็นสิ่งทดสอบชนิดหนึ่งเท่านั้นและแท้จริงอัลเลาะห์นั้นนะพระองค์มีรางวัลอันใหญ่หลวง แปดจุดสองเก้า บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายหากพวกเจ้ายำเกรงอัลเลาะห์พระองค์ก็จงทรงให้มีแก่พวกเจ้าซึ่งสิ่งที่จำแนกความจริงและความเท็จและจะทรงลบล้างบรรดาความผิดของพวกเจ้าออกจากพวกเจ้าและจะทรงอภัยโทษให้แก่พวกเจ้าด้วยและอัลเลาะห์นั้นคือผู้ทรงมีบุญคุณอันใหญ่หลวง แปดจุดสามศูนย์ และจงรำลึกขณะที่บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาวางอุบายต่อเจ้าเพื่อกักขังเจ้าหรือฆ่าเจ้าหรือขับไล่เจ้าออกไปและพวกเขาวางอุบายกันและอัลเลาะห์ก็ทรงวางอุบายและอัลเลาะห์นั้นทรงเป็นผู้เยี่ยมกว่าในหมู่ผู้วางอุบาย แปดจุดสามหนึ่ง และเมื่อบรรดาโองการของเราถูกอ่านให้แก่พวกเขาฟังพวกเขาก็กล่าวว่าเราได้ยินแล้วหากเราประสงค์แน่นอนเราก็พูดเช่นนี้แล้วสิ่งนี้ใช่อื่นใดไม่นอกจากถ้อยคำที่ถูกขีดเขียนไว้ของคนก่อนก่อนเท่านั้น แปดจุดสามสอง จงรำลึกขณะที่พวกเขากล่าวว่าข้าแต่อัลเลาะห์หากปรากฏว่าสิ่งนี้คือความจริงที่มาจากที่พระองค์แล้วไซก็โปรดได้ทรงให้หินจากฟากฟ้าตกลงมาดังฝนแก่พวกเราด้วยเถิดหรือไม่ก็โปรดทรงนำมาแก่เราซึ่งการลงโทษอันเจ็บแสบ แปดจุดสามสาม และพระองค์อัลเลาะห์จะไม่ทรงลงโทษพวกเขาขณะที่เจ้าอยู่ในพวกเขาและอัลเลาะห์จะไม่เป็นผู้ทรงลงโทษพวกเขาทั้งทั้งที่พวกเขาขออภัยโทษกัน แปดจุดสามสี่ และมีอะไรแก่พวกเขากระนั้นหรือที่อัลเลาะห์จะไม่ทรงลงโทษพวกเขาทั้งทั้งที่พวกเขาขัดขวางมิให้เข้ามัสยิดิลฮารอมและพวกเขาก็มิใช่ผู้ปกครองมัสยิดนั้นด้วยบรรดาผู้ปกครองมัสยิดนั้นใช่ใครอื่นไม่นอกจากบรรดาผู้ยำเกรงเท่านั้นแต่ทว่าส่วนมากของพวกเขาไม่รู้ แปดจุดสามห้า มิปรากฏว่าการละหมาดของพวกเขาณบ้านของอัลเลาะห์นั้นเป็นอย่างอื่นนอกจากการเป่าเสียงหวีดและการตบมือเท่านั้นดังนั้นพวกเจ้าจงลิ้มการลงโทษเถิดเนื่องด้วยการที่พวกเจ้าปฏิเสธศรัทธา แปดจุดสามหก แท้จริงบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธานั้นพวกเขาจะบริจาคทรัพย์สินของพวกเขาเพื่อขัดขวางผู้คนให้ออกจากทางของอัลเลาะห์ แล้วพวกเขาก็จะบริจาคมันต่อไปภายหลังทรัพย์สินนั้นก็จะกลายเป็นความเสียใจแก่พวกเขาแล้วพวกเขาก็จะได้รับความปราชัยด้วยและบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธานั้นพวกเขาจะถูกต้อนไปสู่นรกยะฮันนัม แปดจุดสามเจ็ด เพื่อที่อัลเลาะห์จะทรงแยกคนเลวออกจากคนดีและจะทรงให้คนเลวซึ่งบางส่วนของพวกเขาอยู่บนอีกบางส่วนโดยทรงสุมพวกเขาทั้งหมดไว้เป็นกองแล้วพระองค์จะทรงให้พวกเขาอยู่ในนรกยะฮันนัมชนเหล่านี้แหละพวกเขาคือผู้ที่ขาดทุน แปดจุดสามแปด จงกล่าวเถิด มุฮัมมัด แก่บรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาว่าหากพวกเขาหยุดยั้งสิ่งที่แล้วมาก็จะถูกอภัยให้แก่พวกเขา และหากพวกเขากลับต่อต้าน อีกแท้จริงนั้นแนวทางของคนก่อนก่อนนั้นได้ผ่านมาแล้ว แปดจุดสามเก้า แล้วพวกเจ้าจงสู้รบกับพวกเขาจนกว่าจะไม่มีการปฏิเสธศรัทธาใดศรัทธาใดปรากฏขึ้นและการอิบาดะห์ทุกชนิดนั้นจะต้องเป็นสิทธิ์ของอัลเลาะห์เท่านั้นถ้าหากพวกเขาหยุดยั้งแน่นอนอัลเลาะห์นั้นทรงเห็นในสิ่งที่พวกเขากระทำ แปดจุดสี่ศูนย์ และหากพวกเขาผินหลังให้ก็พึงรู้เถิดว่าแท้จริงอัลเลาะห์นั้นคือผู้ทรงคุ้มครองพวกเจ้าผู้ทรงคุ้มครองที่ดีเลิศและผู้ทรงช่วยเหลือที่ดีเยี่ยม แปดจุดสี่หนึ่ง และพึงรู้เถิดว่าแท้จริงสิ่งใดที่พวกเจ้าได้มาจากการทำศึกนั้นแน่นอนหนึ่งในห้าของมันเป็นของอัลเลาะห์ และเป็นของรอซูลและเป็นของญาติที่ใกล้ชิดและบรรดาเด็กกำพร้าและบรรดาผู้ขัดสนและผู้เดินทางหากพวกเจ้าศรัทธาต่ออัลเลาะห์และสิ่งที่เราได้ให้ลงมาแก่บ่าวของเราในวันแห่งการจำแนกระหว่างการศรัทธาและการปฏิเสธคือวันที่สองฝ่ายเผชิญกันและอัลเลาะห์นั้นเป็นผู้ทรงเดชานุภาพเหนือทุกสิ่งทุกอย่าง แปดจุดสี่สอง จงรำลึกขณะที่พวกเจ้าอยู่ในด้านหุบเขาที่กว้างกว่าและพวกเขาอยู่ด้านหุบเขาที่ไกลกว่าและกองคาราวานนั้นอยู่ต่ำกว่าพวกเจ้าและถ้าหากพวกเจ้าต่างได้สัญญากันแน่นอนพวกเจ้าก็ย่อมขัดแย้งกันแล้วในสัญญานั้นแต่ทว่าเพื่อที่อัลเลาะห์จะได้ทรงให้งานหนึ่งเสร็จสิ้นไปซึ่งงานนั้นได้ถูกกระทำไว้แล้วเพื่อว่าผู้พินาศจะได้พินาศลงโดยหลักฐานอันชัดแจ้งและผู้มีชีวิตอยู่จะได้มีชีวิตอยู่โดยหลักฐานอันชัดแจ้งและแท้จริงอัลเลาะห์นั้นเป็นผู้ทรงได้ยินผู้ทรงรอบรู้ แปดจุดสี่สาม จงรำลึกขณะที่อัลเลาะห์ทรงให้เจ้าเห็นพวกเขามีจำนวนน้อยกว่าในความฝันของเจ้าและหากว่าพระองค์ทรงให้เจ้าเห็นพวกเขามีจำนวนมากแล้วไซแน่นอนพวกเจ้าก็ย่อมย่อท้อกันและขัดแย้งกันในกิจการนั้นแต่ทว่าอัลเลาะห์ได้ทรงให้ปลอดภัยขึ้นแท้จริงพระองค์นั้นคือผู้ทรงรอบรู้สิ่งซึ่งอยู่ในทรวงอก แปดจุดสี่สี่ และจงรำลึกขณะที่พระองค์ทรงให้พวกเจ้าเห็นพวกเขามีจำนวนน้อยในสายตาของพวกเจ้าขณะที่พวกเจ้าได้เผชิญหน้ากันและทรงให้พวกเจ้ามีจำนวนน้อยในสายตาของพวกเขาเพื่อที่อัลเลาะห์จะได้ทรงให้งานหนึ่งเสร็จสิ้นไปซึ่งงานนั้นได้ถูกกระทำไว้แล้วและยังอัลเลาะห์นั้นกิจการทั้งหลายจะถูกนำกลับไป แปดจุดสี่ห้า บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายเมื่อพวกเจ้าพบกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งก็จงยืนหยัดเถิดและจงรำลึกถึงอัลเลาะห์มากอัลเลาะห์มากเพื่อว่าพวกเจ้าจะได้รับความสำเร็จ แปดจุดสี่หก และจงเชื่อฟังอัลเลาะห์และรอซูลของพระองค์เถิดและจงอย่าขัดแย้งกันจะทำให้พวกเจ้าย่อท้อและทำให้ความเข้มแข็งของพวกเจ้าหมดไปและจงอดทนเถิดแท้จริงอัลเลาะห์นั้นทรงอยู่กับผู้ที่อดทนทั้งหลาย แปดจุดสี่เจ็ด และจงอย่าเป็นเช่นบรรดาผู้ที่ออกจากหมู่บ้านของพวกเขาไปด้วยความหยิ่งผยองและโอ้อวดผู้คน และขัดขวางให้เขวออกจากทางของอัลเลาะห์และอัลเลาะห์นั้นทรงล้อมสิ่งที่พวกเขากระทำกันอยู่ แปดจุดสี่แปด และจงรำลึกในขณะที่ชัยฏอนได้ทำให้สวยงามแก่พวกเขาซึ่งการงานของพวกเขาและมันได้กล่าวว่าวันนี้ไม่มีผู้ใดในหมู่มนุษย์ชนะพวกท่านได้และแท้จริงนั้นฉันคือผู้ช่วยเหลือพวกท่านครั้นเมื่อทั้งสองฝ่าย ต่างมองเห็นกันแล้วมันก็กลับส้นเท้าทั้งสองของมัน และกล่าวว่าแท้จริงฉันไม่เกี่ยวข้องกับพวกท่านแท้จริงฉันกำลังเห็นสิ่งที่พวกท่านไม่เห็นแท้จริงฉันกลัวอัลเลาะห์และอัลเลาะห์นั้นเป็นผู้ทรงรุนแรงในการลงโทษ แปดจุดสี่เก้า จงรำลึกขณะที่บรรดามุนาฟิกและบรรดาผู้ที่ในหัวใจของพวกเขามีโรคกล่าวว่าที่ได้ลวงผู้คนเหล่านี้นั้นคือศาสนาของพวกเขาและผู้ใดมอบหมายแด่อัลเลาะห์แท้จริงอัลเลาะห์นั้นคือผู้ทรงเดชานุภาพผู้ทรงปรีชาญาณ แปดจุดห้าศูนย์ และหากว่าเจ้าเห็นขณะที่มลาอิกะเอาวิญญาณของบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาอยู่นั้นพวกเขาจะตีใบหน้าของพวกเขาและหลังของพวกเขาและกล่าวว่าพวกเจ้าจงลิ้มการลงโทษแห่งการเผาไหม้เถิด แปดจุดห้าหนึ่ง นั่นก็เนื่องจากสิ่งที่มือของพวกท่านได้ประกอบไว้ก่อนและแท้จริงอัลเลาะห์นั้นมิใช่ผู้อธรรมแก่บ่าวทั้งหลาย แปดจุดห้าสอง เช่นเดียวกับสภาพแห่งวงวานของฟิรเอาน์และบรรดาผู้ที่ก่อนหน้าพวกเขาซึ่งพวกเขาปฏิเสธศรัทธาต่อบรรดาโองการของอัลเลาะห์ แล้วอัลเลาะห์ก็ได้ทรงลงโทษพวกเขาเนื่องด้วยบรรดาความผิดของพวกเขา แท้จริงอัลเลาะห์นั้นเป็นผู้ทรงพลังและผู้ทรงรุนแรงในการลงโทษ แปดจุดห้าสาม นั่นก็เพราะว่าอัลเลาะห์ได้ทรงเป็นผู้เปลี่ยนแปลงความกรุณาใดๆที่พระองค์ทรงประทานมันแก่กลุ่มชนหนึ่งกลุ่มชนใดจนกว่าพวกเขาจะได้เปลี่ยนแปลงสิ่งที่อยู่ในตัวของพวกเขาเองและแท้จริงนั้นอัลเลาะห์เป็นผู้ทรงได้ยินผู้ทรงรอบรู้ แปดจุดห้าสี่ เช่นเดียวกับสภาพแห่งวงวานฟิรเอาน์และบรรดาผู้ก่อนหน้าพวกเขาซึ่งพวกเขาปฏิเสธบรรดาโองการแห่งพระเจ้าของพวกเขาแล้วเราก็ได้ทำลายพวกเขาเนื่องด้วยความผิดของพวกเขา และเราได้ให้วงวานฟิรเอาน์จมน้ำตายและทั้งหมดนั้นพวกเขาเป็นผู้อธรรม แปดจุดห้าห้า แท้จริงสัตว์โลกที่ชั่วร้ายยิ่งนะอัลเลาะห์นั่นคือบรรดาผู้ที่เนรคุณดังนั้นพวกเขาจึงไม่ศรัทธา แปดจุดห้าหก คือบรรดาผู้ที่เจ้าได้ทำสัญญาไว้กับในหมู่พวกเขาและพวกเขาก็ทำลายสัญญาของพวกเขาในทุกครั้งโดยที่พวกเขาหาเกรงไม่ แปดจุดห้าเจ็ด ถ้าหากเจ้าจับพวกเขาไว้ในการรบก็จงขับไล่ผู้ที่อยู่ข้างหลังพวกเขาด้วยการลงโทษพวกเขาให้เป็นเยี่ยงอย่างเพื่อว่าพวกเขาจะได้สำนึก แปดจุดห้าแปด และถ้าหากเจ้าเกรงว่าจะมีการทุจริตจากพวกหนึ่งพวกใดก็จงโอนสัญญากลับคืนแก่พวกเขาไปโดยตั้งอยู่บนความเท่าเทียมกันแท้จริงอัลเลาะห์นั้นไม่ทรงชอบบรรดาผู้ที่ทุจริต แปดจุดห้าเก้า และบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธานั้นจงอย่าได้คิดเป็นอันขาดว่าพวกเขาได้หนีพ้นไปแล้วแท้จริงพวกเขาไม่ทำให้อัลเลาะห์หมดความสามารถได้ แปดจุดหกศูนย์ และพวกเจ้าจงเตรียมไว้สำหรับป้องกันพวกเขาสิ่งที่พวกเจ้าสามารถอันได้แก่กำลังอย่างหนึ่งอย่างใดและการผูกม้าไว้โดยที่พวกเจ้าทำให้ศัตรูของอัลเลาะห์ และศัตรูของพวกเจ้าหวั่นเกรงด้วยสิ่งนั้นและพวกอื่นๆอีกอื่นจากพวกเขาซึ่งพวกเจ้ายังไม่รู้จักพวกเขาอัลเลาะห์ทรงรู้จักพวกเขาดีและสิ่งที่พวกเจ้าบริจาคในทางของอัลเลาะห์นั้นไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตามสิ่งนั้นจะถูกตอบแทนแก่เจ้าโดยครบถ้วนโดยที่พวกเจ้าจะไม่ถูกอธรรม แปดจุดหกหนึ่ง และหากพวกเจ้าโอนอ่อนมาเพื่อการประนีประนอมแล้วเจ้าก็จงโอนอ่อนตามเพื่อการนั้นด้วย และจงมอบหมายแต่อัลเลาะห์เถิดแท้จริงนั้นพระองค์คือผู้ทรงได้ยินทรงรอบรู้ แปดจุดหกสอง และถ้าหากพวกเขาต้องการที่จะหลอกลวงเจ้าก็แท้จริงอัลเลาะห์นั้นเป็นที่พอเพียงแก่เจ้าแล้วพระองค์คือผู้ที่ได้ทรงสนับสนุนเจ้าด้วยการช่วยเหลือของพระองค์และด้วยผู้ศรัทธาทั้งหลาย แปดจุดหกสาม และได้ทรงให้สนิทสนมระหว่างหัวใจของพวกเขาหากเจ้าได้จ่ายสิ่งที่อยู่ในแผ่นดินทั้งหมดเจ้าก็ไม่สามารถให้สนิทสนมระหว่างหัวใจของพวกเขาได้แต่ทว่าอัลเลาะห์นั้นได้ทรงให้สนิทสนมระหว่างพวกเขาและแท้จริงพระองค์นั้นคือผู้ทรงเดชานุภาพผู้ทรงปรีชาญาณ แปดจุดหกสี่ โอ้นบีอัลเลาะห์นั้นเป็นที่พอเพียงแก่เจ้าและแก่ผู้ปฏิบัติตามเจ้าด้วยอันได้แก่ผู้ศรัทธาทั้งหลาย แปดจุดหกห้า โอ้นบีจงปลุกใจผู้ศรัทธาทั้งหลายในการสู้รบเถิดหากปรากฏว่าในหมู่พวกเจ้ามียี่สิบคนที่อดทนก็จะชนะสองร้อยคนและหากปรากฏว่าในหมู่พวกเจ้ามีร้อยคนก็จะชนะพันคนในหมู่ผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาเพราะพวกเขาเป็นพวกที่ไม่เข้าใจ แปดจุดหกหก บัดนี้อัลเลาะห์ได้ทรงผ่อนผันแก่พวกเจ้าแล้วและทรงรู้ว่าแท้จริงในหมู่พวกเจ้านั้นมีความอ่อนแอดังนั้นหากในหมู่พวกเจ้ามีร้อยคนที่อดทนก็จะชนะสองร้อยคนและหากในหมู่พวกเจ้ามี สองพัน คนก็จะชนะ สองพัน คนด้วยอนุมัติของอัลเลาะห์ และอัลเลาะห์นั้นทรงอยู่ร่วมกับผู้อดทนทั้งหลาย แปดจุดหกเจ็ด ไม่บังควรแก่นะบีคนใดที่เขาจะมีเชลยศึกไว้จนกว่าเขาจะได้ประหัตปรหารอย่างมากมายเสียก่อนในแผ่นดินพวกเจ้าต้องการสิ่งเล็กน้อยแห่งโลกนี้แต่อัลเลาะห์ทรงต้องการปรโลกและอัลเลาะห์เป็นผู้ทรงเดชานุภาพผู้ทรงปรีชาญาณ แปดจุดหกแปด หากว่าไม่มีพระกำหนดจากอัลเลาะห์ล่วงหน้าอยู่ก่อนแล้ว แน่นอนการลงโทษอันมหันต์ก็ประสบกับพวกเจ้าแล้วเนื่องในสิ่งที่พวกเจ้าเอา แปดจุดหกเก้า ดังนั้นพวกเจ้าจงบริโภคสิ่งอนุมัติที่ดีจากสิ่งที่พวกเจ้าได้มาจากการทำศึกและพึงยำเกรงอัลเลาะห์เถิดแท้จริงอัลเลาะห์นั้นคือผู้ทรงอภัยโทษผู้ทรงเอ็นดูเมตตา แปดจุดเจ็ดศูนย์ โอ้นบีจงกล่าวแก่ผู้ที่อยู่ในมือของพวกเจ้าจากบรรดาผู้ที่เป็นเชลยศึกเถิดว่าหากอัลเลาะห์ทรงรู้ว่ามีความดีใดๆในหัวใจของพวกท่านแล้วพระองค์ก็จะทรงประทานให้แก่พวกท่านซึ่งสิ่งที่ดียิ่งกว่าสิ่งที่ถูกเอามาจากพวกท่านและจะทรงอภัยโทษแก่พวกท่านด้วยและอัลเลาะห์นั้นเป็นผู้ทรงอภัยโทษเป็นผู้ทรงเอ็นดูเมตตา แปดจุดเจ็ดหนึ่ง และถ้าหากพวกเขาต้องการทุจริตต่อเจ้าก็แท้จริงนั้นพวกเขาได้ทุจริตต่ออัลเลาะห์มาก่อนแล้วแล้วพระองค์ก็ทรงให้สามารถชนะพวกเขาได้และอัลเลาะห์เป็นผู้ทรงรอบรู้ผู้ทรงปรีชาญาณ แปดจุดเจ็ดสอง แท้จริงบรรดาผู้ศรัทธาและอพยพและต่อสู้ทั้งด้วยทรัพย์สมบัติของพวกเขาและชีวิตของพวกเขาในทางของอัลเลาะห์ และบรรดาผู้ที่ให้ที่พักอาศัยและช่วยเหลือนั้นชนเหล่านี้แหละคือบางส่วนของพวกเขาย่อมเป็นผู้ช่วยเหลืออีกบางส่วนและบรรดาผู้ที่ศรัทธาและมิได้อพยพนั้นก็ไม่เป็นหน้าที่แก่พวกเจ้าแต่อย่างใดในการช่วยเหลือพวกเขาจนกว่าพวกเขาจะอพยพและถ้าหากพวกเขาขอให้เจ้าช่วยเหลือในเรื่องศาสนาก็จำเป็นแก่พวกเจ้าในการช่วยเหลือนั้นนอกจากในการต่อต้านพวกที่ระหว่างพวกเจ้ากับพวกเขามีสัญญากันอยู่และอัลเลาะห์นั้นทรงเห็นในสิ่งที่พวกเจ้ากระทำกัน แปดจุดเจ็ดสาม และบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธานั้นบางส่วนของพวกเขาย่อมเป็นผู้ช่วยเหลืออีกบางส่วนหากพวกเขาไม่ปฏิบัติในสิ่งนั้นแล้วความวุ่นวายและความเสียหายอันใหญ่หลวงก็จะเกิดขึ้นในแผ่นดิน แปดจุดเจ็ดสี่ และบรรดาผู้ที่ศรัทธาและอพยพและต่อสู้ในหนทางของอัลเลาะห์ และบรรดาผู้ที่ให้ที่พักอาศัยและความช่วยเหลือนั้นชนเหล่านี้แหละพวกเขาคือผู้ศรัทธาโดยแท้จริงซึ่งพวกเขาจะได้รับการอภัยโทษและเครื่องยังชีพอันมากมาย แปดจุดเจ็ดห้า และบรรดาผู้ที่ได้ศรัทธาทีหลัง และได้อพยพและต่อสู้ร่วมกับพวกเจ้านั้นชนเหล่านี้แหละเป็นส่วนหนึ่งของพวกเจ้าและบรรดาญาตินั้นบางส่วนของพวกเขาเป็นส่วนที่สมควรต่ออีกบางส่วนในคัมภีร์ของอัลเลาะห์ แท้จริงอัลเลาะห์นั้นทรงรอบรู้ในทุกสิ่งทุกอย่าง